นารี ถ้าน้องรักพี่ก็เชิญมา รำมาสิมาสิแม่งามก็เชิญมารำกับพี่เอ๋ย
พระนั้นพระไวยวรนาถ
สำเร็จทางยุทธศาสตร์วิชาทหาร
เป็นลูกศิษย์พ่อคุณรามงามสุดแสน
เป็นลูกชายคุณแผนแก่นกากัน
คุณคือว่าไทยใจชะตา
พรีชีพเพื่อชาติมิได้วาดวัน
เคยไปโจมตีเกาหลีเหนือ
ทางบกทางเรือเราได้เคยผ่าน
วันนี้เป็นอย่างไรใจให้หงุดหงิด
แต่พอหลับสนิทเลยนิมิตฝัน
วันวัดลมไต้ฝุ่นนี่เข้ามาหมุนปัก
เขามาทำลายที่พักหักสะบัน
ตื่นนอนร้อนร้าวเฝ้าแต่งงงวย
จัดแจงล้างสวยซัดข้าวสาร
ร้องเรียกสอยฟ้าดารานาง
นั่งเรียงเคียงข้างไม่ห่างกัน
ยอกเย้าเฝ้าโลมแต่ก็สมควร
ที่จะลาหน้าทวนไปทำงาน
ที่จะไปเซ็งลีขี่สามล้อ
ให้ลอยฟ้าเจ้ารออยู่ที่บ้าน
ก็ลมลูกจุกก็แอมแม่แจ่มจัน
แต่ก็เป็นมิ่งขวัญของนางเอ๋ยอย่าพวงจำปา นารี ถ้าน้องรักพี่ก็เดินมา มาสิมาสิ ก็เดินมา ลอยฟ้าเสาสีทำเป็นที่เย้าอยู่เอามือสอดกอดหัวแล้วทำตัวสั่นคุณคะคุณค่ะจะไปหาสีมาล่าเลยคะ
หลาพี่จะไปหาสตังมาตัดมือลูกให้สร้อยฟ้ายังไงล่ะ
อุ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวคนเข้าหาเมื่อคืนนี้เขายังมาเข้าหาฉัน
จริงเลยถือได้นะจ๊ะแม่สายบัว
ฉันจำได้ก็แต่ตัวหัวมันล้านล้าน
ถ้าหัวล้านคงเป็นฝรั่งคงไม่ต่างแต่
ไม่ใช่ฝรั่งฝแรกเขาเป็นแขกประธาน
แขกไม่กินหมูทำไมถึงรู้จัก
ฉันไปเที่ยวบางรักเลยเกิดรู้จักกัน
อยู่ถึงบางรักทำไมรู้จักหล่อน
เขาเคยพาฉันไปนอนที่อันอัน
เอ๊ะไปนอนเมื่อไรนะจ๊ะแม่สายสวัสดิ์
ที่ตอนไปจ่ายตลาดเมื่อเย็นวาน
กรรมเอ้ยกรรมกรรมทำไมถึงทำทั่วชาติ
เปล่าค่ะเปล่าค่ะดิฉันมานอนฝัน
ที่หลงรักไม่เบียเสียเป็นนาน
เพิ่งจะรู้เหตุการณ์ของนางเอ๋ยอย่าพวงจำปา นาลี ถ้าน้องรักพี่ก็เดินมา มาสิมาสิแม่งามก็เดินมาดังกะพี่ โอ้
ได้ยินเสียงโห่นะเป็นโกลาง
ทัพไทยยกมาออกกายกอง
แท้แท้ทัพมอญชาติรามัน
จะเข้ามาบุกลุกรานชิงเมืองทอง
พระไว้เครื่องแท้แน่นสุราง
หยิบปืนบาซูก้าขึ้นมาจ่อจ้องและกล่าวถึงปีศาจที่อาถรรพ์คือดวงวิญญาณแม่วันทอง
นางถูกใจจัดสั่งตัดหัว
เรื่องทำความชั่วมีผัวสอง
เป็นหญิงสนใจท่านจึงได้ทาง
จึงมานอนทรมานอยู่ในป่าตอง
พิทักษ์เจ้าไว้นี่มันไม่ใช่คน
ทั้งไม่รู้เล่ห์กลพลายจุมพลน้อง
มีตาไม่แลทำให้แม่ร้อนใจ
จะต้องรีบออกไปซึ่งว่าขอร้อง
จัดแจงแปลงร่างเป็นนางงาม
เราจะออกไปห้ามปรามทัพทั้งสอง
ดัดจริตติดหาเดินมันสาวน้อย
เดินแก่ชดแก่ชอยแล้วยิ่งยอง
เห็นพระไวยทำอายทำอายมอง
แล้วนางก็ร้องถามไปเอ่ยอย่ากวงจะบ้านให้ จะนองรักที่ก็เธอ มาเสียมาเสียมาก็เดินมารำกับพี่
<laughs>
คุณพระคุณค่ามาแต่ไหนมีชื่อเรียงเสียงไรจงบอกเล่า
นามที่มีหรือชื่อว่าพระไวยเป็นทหารของไทยชาติต่างดาว
ถ้าเธอเป็นคนไทยคงให้ตรวจค้นเธอมีบัตรประชาชนมาหรือเปล่า
ที่มีหรือตัวที่กลัวความผิดจะไปไหนบัตรต้องติดไว้ในกระเป๋า
ถ้าเธอมีบัตรจริงยังมีอยู่ใหญ่รีบเอามาดูไวๆอย่าให้ฉันบอกเล่า
ขอโทษคุณที่อยากรู้ชื่อน้อง
เราชื่อว่าวันทองมารดาเจ้า
มารดาที่ตายทำไมถึงกลายกลับ
แม่จะมาบอกให้ทราบซึ่งว่าขอเข้า
เมื่อจะขออะไรโปรดจงใช้คำวอน
แม่พวกนี้เขาเป็นมอนสะพานยาว
พระไว้ฝ่าปืนฟักปืนออก
ช้าๆไม่ใส่ปลอกประเดี๋ยวกระบอกเก่า
หูตาหน้าชนทำไมถึงคมสมัด
ไม่เชื่อลองยิงสักนัดเดี๋ยวลูกขัดเปล่า
น้องว่ามาก่อนที่จึงย้อนกล่าว
จริงไหมแม่สาวงามเอ่ยอย่าห่วงจะบ้ามาเรียละทองรักที่ มาเตมาเตแม่มาก็เจอมาลำปะที ใครมาแย่แซ่ลำมอง
เทศจาก ละตอง นั้นคุณแผนแฟนศักดา
นั่งอยู่บนเคหาเสมอเวลาค่ำ
ให้ล้อมลมกลุ่มใจไม่น่ามีสุข
กลองก็มาทนทุกข์พอนรกรรม
ข้าวปลาอาหารทานไม่ค่อยลง
ว่าแต่แม่คงวันน้อยยังคำ
พระพิจิตรต่อว่าดาคนปี
ว่าจะไว้กาลีใจไม่มีคำ
ถูกเสน่ห์เล่ห์กลมนต์คาถา
ของนางคอยฟ้าเสียจนหน้าดำ
รวยงงว่าเต่าเมาตัณหา
ลิ้มลอกขอตาเที่ยวมันพากลาม
ทิ้งให้สีมาลามันนอนหน้าแห้ง
ของอ่อนของแข็งเลยไม่ได้มัน
คิดแล้วตัวแน่นแค่ในกระมล
ร้องเรียกพายุคนมาปรึกษาความ
จะไปจับเจ้าไว้หัวใจบ้ากาม
ว่ามันถูกกระทำมานาง
ไอเตละมอง
ฟ้าฟ้ามาละมาวาล
มากันคนละมองใครมาแย่แซ่ลำมองเล่นจานอนละตรงมา
นั้นชายทุกคนไม่ได้ย่นย่อ
ยินเสียงคุณพ่อร้องเรียกขาน
คุณพ่อเรียกหาว่านกอะไร
ลูกจะขอรับใช้ไปทุกสิ่งอัน
นี่แน่ลูกชายเจ้าชายน้อยของคน
เอ็งกับพ่อทั้งคนไทยนะด้วยกัน
ก็จะไปจับเจ้าไว้หัวใจลาพา
หลงนางคอยฟ้าอยู่ที่สะพานผ่าน
ทำมากินสิ้นปัญญา
ก็อันตูดคอยฟ้าเสียจนหน้าด่าน
รัฐบาลหาไทยให้ชาวไทยทั่วทั้ง
ท่านได้ออกคำสั่งมาเป็นทางการ
ให้ช่วยกันสร้างชาติประกาศทั่ว
ให้เราทำสวนครัวปลูกถั่วมัน
ทรัพย์อยู่ในดินสินอยู่ในน้ำ
ให้ชาวไทยรีบทำจะได้เป็นลำสัน
ให้ช่วยกันเลี้ยงไก่ตั้งใจแลกลี
ต่อไปจะได้หยิบนวเงินพัน
แต่จะไว้เสียจิตคิดนะวิกล
ตลอดทั้งบัตรประชาชนนะก็ไม่ต้องการ
คืนนี้ยังทำเราเองอย่าล่ำไร
พ่อจะแปลงร่างกายจะให้เป็นลามัน
ให้สุดหัวจะไวใจอาภัย
เอามาดัดสันดานมัน
ไอเตละมอง
มาเรามาวาลังกันคนละมอง มาแย่แม่ลำมอนเรียกไปนอนละก็ ยามคำสุริยาทองฟ้ามัว คุณแพ้เปลี่ยนตัวนอกขมีขมัน ดัดแจงแปลงกายเขียวปลายหน้าจุกคน พร้อมแปลงแต่งคนจะให้เป็นลามันนุ่งขาวตาบักลุกงามสุขคำข้าพระบุตรโคนทองคนมาสำคัญแล้วสวมเสื้อลงยันวิกันศาสตรา ย้อนด้วยว่านยาพันพระอาจารย์ลงคงอิติเจ เสน่ห์มนต์คุณพยนต์นี่ขึ้นอีก5,000พอได้เลิกยกทัพด้วยขับไฟ คุณหลังพอในนั่งนกหาแล้วเป่าปีที่กลางร้องชัยโย หัวทหารขานโหเสียงมาสนั่นโอ้ พอเวลาตีหนึ่งมาถึงหน้าด่านพักอยู่ที่ค่ายเมืองเอ่ยเทพมงพามา ลงมาวาลันไปคนละคนไปไม่แค่แค่ลำมอนจะต้องลอยละคง นี่นะเจ้าชายจำพลเองจะต้องพูดได้เป็นสำเนียงมอญนะธรรมดาเราแปลตัวเป็นมอญก็ต้องพูดได้เป็นสำเนียงมอญไม่ยังไงเขาจะจำเราได้จึงลองท้าว่าเว้ยเฮ้ยน่าจะไหวเราก็คือมอญใหม่นะมาไกลบ้าน
เราชื่อมะตะมักมาจากหงสา
เราได้เป็นนายโยธาทัพลามาแล้ว
ตัวเรายกกองทัพไม่จะมาปราบปราม
จะมาทำสงครามก่อนนะประภัย
เจ้าเมืองหงสาให้เรามาตัดคอ
เจ้าพวกบาบอขอรับฉัน
มันซ่อนหน้าอยู่ไหนกันว่าจะตายโหง
ที่มันคิดก่อโกงรัฐรัฐบาล
ขูดรีดเขาไทยจนเลือดไหลมาแดงๆ
ให้ตลาดคนแพงคือว่าควรปัน
จะมัวนั่งหน้าแหลมแหลมตาหนู
ถ้าเอ็งมีความรู้แล้วมาสู้กัน
ยืนแรงเพ่งคิดที่นิดไป
เอ็งจะว่าพระไวยก็ไม่ถึงหน้าด่าน
ถ้าจะเป็นพระไวยที่ใครแน่ชัด
คงอวยช่วยราชาติทหาร
นี่มันเจ้านวลกับลิจูเรารู้คน
หัวหน้านักคนคนสำคัญ
ไว้ทางราวล้วงกระเป๋าปากกา
ขอควรพระประชานะทุกวี่วัน
หญิงชายเจ้าขาจงจำหน้าไว้
นี่แน่เจ้าพระมือไวคือว่าตัวการ
จับมันเข้ากรงส่งสันติบาล
เนรเทศออกจากบ้านเมืองเอ่ย
เท